ย้อนรอยสงครามเกาหลี จุดแตกหักของสองเกาหลี ครบรอบ 74 ปี จุดเริ่มต้นของสงครามก่อตัวขึ้น เมื่อกองกำลังเกาหลีเหนือ บุกข้ามเส้นขนานที่ 38 เข้าโจมตีเกาหลีใต้ กองกำลังฝ่ายโลกเสรีนำโดยสหรัฐ และองค์การสหประชาชาติปะทะกับกองกำลังฝั่งสังคมนิยมนำโดยจีนและสหภาพโซเวียต ที่คอยให้การสนับสนุนเกาหลีเหนือ ส่งผลให้ทหารและพลเรือนเสียชีวิต 3 ล้านคน และมีผู้ลี้ภัยอีกราว 5 ล้านคน การสู้รบในสงครามเกาหลียุติลงเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 1953 ผ่านการร่วมลงนามความตกลงการสงบศึกเกาหลี ภายใต้ข้อตกลงดังกล่าวได้มีการสร้างเขตปลอดทหารหรือ DMZ และในปัจจุบันพื้นที่ DMZ ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีป้อมปราการมากที่สุดในโลก และมีทหารของทั้งสองชาติประจำการในพื้นที่ดังกล่าวราวๆ 1 ล้านคน ในปี 2000 อดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้คิมแดจุง เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ประกาศใช้นโยบาย Sunshine เพื่อเริ่มต้นการพูดคุยเจรจากับเกาหลีเหนือ ในเดือนมิถุนายนปี 2000 คิมแดจุงเดินทางเยือนเกาหลีเหนือ และเข้าพบกับผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือคิมจองอิล นับเป็นการพบกันครั้งแรกของสองผู้นำทั้งสองชาติ นับตั้งแต่สงครามเกาหลี และถือเป็นการเปิดทางไปสู่ความสัมพันธ์ทางการเมือง และการแลกเปลี่ยนทางการค้าในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามในปี 2006 เกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบขีปนาวุธเป็นครั้งแรกได้สำเร็จ ทำให้เกิดบรรยากาศความตึงเครียดระหว่างสองชาติขึ้นมาอีกครั้ง ต่อมาในปี 2018 ประธานาธิบดีเกาหลีใต้มุนแจอิน และผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือคิมจองอึนจัดประชุมสุดยอดระหว่างสองชาติ และจับมือกันในพื้นที่เขตปลอดทหารเกาหลี เพื่อให้คำมั่นสัญญาว่าจะปลดอาวุธนิวเคลียร์ออกจากบริเวณคาบสมุทรเกาหลี และทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสันติภาพถาวรในปี 2018 อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ และผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือคิมจองอึนเข้าร่วมประชุมสุดยอดในกรุงฮานอย ถัดมาในปี 2019 ผู้นำเกาหลีทั้งสองชาติ พบกันที่เขตปลอดทหารอีกครั้ง เพื่อเจรจาเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ แต่การเจรจาดังกล่าวล้มเหลว นำไปสู่ความตึงเครียดบริเวณคาบสมุทรเกาหลี ในปัจจุบันกองทัพเกาหลีใต้และสหรัฐยกระดับการซ้อมรบร่วม เพื่อโต้ตอบการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือในขณะที่กองทัพเกาหลีเหนือดำเนินกิจกรรมต่างๆ บริเวณพื้นที่ชายแดน รวมถึงส่งทหารไปประจำการและวางทุ่นระเบิดตั้งแต่เดือนเมษายน ส่วนเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เกาหลีเหนือและรัสเซียได้ร่วมลงนามในข้อตกลงการป้องกันซึ่งกันและกัน หากทั้งสองฝ่ายเผชิญการลุกราน หลังการเดินทางเยือนเปียงยางของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย ซึ่งการเดินทางเยือนเกาหลีเหนือในครั้งนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ นับตั้งแต่เกาหลีเหนือถูกคว่ำบาตรเมื่อปี 1948 โดยได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตในขณะนั้น